6 7ขึ้นบน ยกขึ้นฉีกแขนเข่าข้างบน 3 4 5 6 7สองหลังนะ ไป1เอาข้างหน้าสองไปข้างหลัง 3 4แล้ว 5 6 7วางเท้าเตรียมตัว เอ้ย ซ้ายไปขวา อ่ะ เร่ง เร่ง อะไรเจริญ เจ หก เจ็ด อีกเดียวบนบน ให้สูงให้สูงกว่าเดิม ยก เออ อะไรเพื่อน 3 4 4แล้วนะ 5แล้วนะ 6 6หรือยัง ฮะ 8แล้วไป อ่ะ พี่ดาบอกทำไมนับไม่ถูกเหรอ 3 4 5 6 ไป 7รักแกค่ะ ไปด้วยกันนะคะไม่ต้องซีเรียสไป อากาศร้อนๆนะ 5 6 7 9ไปไปไป อีกที เปลี่ยนค่ะ อ่ะ มา ยกแขนนะเตรียมตัว ยกแขน